สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 691 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญสิริมงคลนะคะ ปี 2516 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นพิเศษปี 2517 นะคะ ที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ รายการที่ 2 นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ อุ่นเหรอคะ ปี 2550 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 3 นะคะ วัดตาลกงนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นเหรียญเสาห้านะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนืองนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ปีพ.ศ. 2511 นะคะ น่าจะประมาณนั้นนะ ถ้ามองเห็นตัวเลขประมาณนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโก๊ะนะคะ เหรียญหลวงพ่อโก๊ะซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะ ปี 2538 นะคะ รุ่นพิเศษที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญ รุ่นสร้างบารมีนะคะ เหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ปี 2519 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญทรงพัดยศนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี ปี 2516 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม รุ่นอรหันต์นะคะ เหรียญนี้นะคะ ออกวัดแม่น้ำคูเก่านะคะ จังหวัดระยองนะคะ ที่ระลึกในงาน ฝังลูกนิมิตนะคะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็น เหรียญหลวงปู่หงนะคะ พุทธซ้อนนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญพรหมวิหาร 4 นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูธรรมพาธรปี 2553 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ อายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิม อายุ 82 ปีนะคะ พรรษาที่ 60 นะคะ วัดหนองโพปี 2482 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญนี้ศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างถวายบูชาคุณนะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระผงนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรร่างนะคะ ออกวัดแจงนอกในเมืองนครราชสีมานะคะ ปี 2536 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแคนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ อายุ 82 ปีนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี 17 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหมือนหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ วัดเขาตะเขานะคะ ปี 2516 นะคะ เนี่ยเป็นพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็น เหรียญพระนาคปกนะคะ เหรียญที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาด้านหลังตัวยันตุ๊กตานะคะ ปิดตาหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อคำข้าวนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักสีแดงนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ กะหนกข้าง ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้ฝังตะกรุด2ดอกนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นเหมือนกุมารกวักนะคะ หรือว่าเหมือนนางกวักนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังเป็นผิวขรุขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อผิวออกสีแดงๆนะคะ แล้วก็มีคราบนะคะ ด้านหลังจะมีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ทรงคล้ายๆพิมพ์เกศชโย พิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้หน้าอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีหน้ามีตานะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีหน้ามีตานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ รายการที่ 38 นะคะ องค์นี้ด้านหลังมีรอยขีดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 39 นะคะ องค์นี้ก็จะมีคราบรักนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองตรงฐานนะคะ เนื้อผิวก็จะออกสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นผิวขรุขระนะคะ รายการที่ 43 นะคะ องค์นี้จะเกตเอียงนะคะ รายการที่ 44 นะคะ องค์นี้นะคะ พิมพ์เหมือนแบบ ไม่ค่อยคมนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 45 นะคะ สมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือนผิวขรุขระนะคะ นี่เห็นไหมเห็นความขรุขระไหมคะ องค์นี้นะ รายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 สมเด็จมีเรือแจวนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะนี่ องค์ไหนรูปภาพไม่ชัดเจนดูไม่ทันยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังก็ผิวขรุขระนะคะ เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ